สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนภูมิหลักศรีรัตนาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ เลขที่สิบเอ็ด วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือเรื่องอยู่กับก๋ง
อันเนี้ยเนียนอยู่
เล่มนี้ เล่มนี้ อ่าแล้วไม่ผิดนะ เล่มนี้เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณหยกบุรพา ซึ่งเป็นหนังสือที่กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศบอกว่าให้ใช้ประกอบในวิชาภาษาไทย และเป็นหนังสือที่ใช้อ่านนอกเวลา ซึ่งเป็นหนังสือที่ผู้เขียนได้เล่าเรื่องถึงชีวประวัติของตนเองตอนยังเป็นเด็ก ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ประเทศไทย
จีนจีน
เพิ่งมีคนจีนย้ายเข้ามาอยู่ด้วยใหม่ๆ เนื้อเรื่องของหนังสือเล่มนี้จะเป็นประมาณว่า หยกเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในห้องแถวเก่าๆ อยู่กับก๋งที่เป็นคนจีน โดยย้ายเข้ามาในประเทศไทยด้วยเสื่อผืนหมอนใบหรือเรียกง่ายๆว่า หรือหมายความว่าเอ่อเข้ามาตัวเปล่า โดยตัวละครของหยกจะเป็นตัวเล่าเรื่อง ความเป็นไปในชีวิตต่างๆ วิถีชีวิตของคนไทยคนจีน ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนทั้งสองประเทศ ขนบธรรมเนียมต่างๆ โรงเรียน สังคม ชนชั้นต่างๆ เมื่อผมอ่านไปแล้ว ผมได้ข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้ โดย โดยก๋งพูดว่า พูดกับหยกว่า ไม่ต้องอายที่เราเป็นคนจน แต่จงอายที่เราเป็นคนเลว เพราะว่าความจนความรวยเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ความดีความเลวเราเลือกทำเลือกละเว้นได้ ที่ผมมารีวิวหนังสือเล่มนี้ เนื่องจากว่าอ่านแล้วสนุกไม่น่าเบื่อ แล้วรู้สึกว่ามีคำสอนอยู่ในนี้เยอะมาก จึงอยากให้เพื่อนๆลองไปหาอ่านดูนะครับ บ๊ายบาย